สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ที่ติดตามรับชมช่องชายน้อยรถเกี่ยวสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาซ่อมรถครับพี่น้องครับ ปัญหานะครับ ปัญหาก็คือคอนโทรลนะครับ คอนโทรลใบมีดนะครับ อันนี้คือตัวนี้นะครับ พี่น้อง มันฝืดครับพี่น้อง มันฝืดเหมือนเวลาเฮายกนี่มันรู้สึกว่ามันบ่แม่นปกติของรถนะครับ เพราะว่าปกตินี่ใบมีดนี่มันสิขึ้นลงได้เร็วนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ผมสิลองให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งใบมีดนะครับ อันนี้ผมดึงขึ้นนะครับ พี่น้อง ผมดึงขึ้นแล้วครับพี่น้อง ขึ้น มันสิฝืดๆครับพี่น้องครับ นี่มัน ตัวนี้นะครับ มันต้องใส่แฮงนะครับ นะครับ ไอ้ตัวนี้มันสิฝืดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาซ่อมตัวนี้แล้วครับพี่น้องครับ ว่าสิเฮ็ดแนวใดนะครับ พาพี่น้องซ่อมลองเบิ่งครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็สิขออนุญาตนะครับ ถอดเบาะออกซะก่อนนะครับ อันนี้รถของผมนี่ 2,182 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ รถ 2 ปีนะครับ 2 ปี 2,182 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดเบาะออกซะก่อนครับพี่น้องครับ อ๋อ ช่างบอยมาพอดีครับพี่น้องครับ พอดีเลยครับ มาซ่อมรถครับ นี่ครับพี่น้องครับ ผมถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ พี่น้อง จากการวิเคราะห์นะครับ น่าสิเกี่ยวกับตัวนี้บ่ช่างบอย
ถอดแล้ว
นี่
เบอร์ 12
เบอร์ 12 เบอร์ 12 ก็จักอยู่ไสดอก ครับพี่น้องครับ ช่างบอยกำลังทำการถอดครับพี่น้อง อันนี้เป็นปั๊มมันละวะเนี่ย ฝืดน่าสิอยู่หม่องนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องครับ เพิ่นสิซ่อมแนวใด เอาไว้พี้ นี่ครับ ซ่อมใบมีดคอนโทรล คอนโทรลใบมีดนะครับ คอนโทรลใบมีดฝืดนะครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังถอดอันคันโยกมันนะครับ ออกจากปั๊มมันซะก่อนครับพี่น้องครับ ถอดออกมาเรียบร้อย ฝืดบ่ ตัวนี้ก็ฝืดบ่ กับบ่ฝืดปานใด
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมบ่ปานนี้ ครับ ถอดหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมตัวนี้ครับพี่น้องครับ มันมีอยู่สองตัวเนาะ หกเหลี่ยมนี่เนาะ ดินมันบ่เข้าบ่
บ่
พี่น้องทางบ้านนี่เบิ่งนี่ก็ซ่อมได้เลยแม่นบ่นี่ มันก็บ่ยากปานใดเนาะ แต่ว่ามันต้องฮู้จักซื่อๆ ใส่หม่องใดที่ว่ามันต้องเอาอันนี้จระบี
เออ
เป็นหยัง
เบิ่งแด้พี่
ใส่
มันกินฮูมันจนอันนั้นมันจนบ่ตรงนะ โอ้ มันควานฮูมันนะ
แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เออ เฮ็ดใหม่
เฮ็ดแนวใด
วอกใหม่
โอ้ นี่นี่นี่
นี่มันกินฮูมันนะ
ฮูมันจนใหญ่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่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  เฮ้ย เขาเฮ็ดมาแนวนี้เอง
ฮะ บ่
นี่ แต่ว่าข้างนี้ปกติเนาะ ข้างนี้เนาะ
อันนี้มันปกติอยู่ตัวนี้นะ
โอ้ นี่มันเป็นนำตัวนี้
เออ ผ้าแข็งละบาดนะ ตัวนี้
เอ้า ตัวนี้มันคือเป็นแข้วแนวนี้นะ
อะไร
นี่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  ตัวข้างในมันนะ มันคือเป็นฟันนั่นนะ มันก็กินแล้วแบบนั้นนะ มันเสื่อมได้ติ
จัก เสื่อมบ่ได้ มีแต่หาน็อตมาใส่ใหม่ ควานใหม่
เดี๋ยวสิพาพี่น้องซ่อมครับพี่น้อง ลองพิจารณาเบิ่งก่อน ว่าเฮาสิซ่อมแนวใดนะครับ ช่างเพิ่นสิเฮ็ดแนวใด สิเอาเหล็กใหญ่กว่าเก่าใส่บ่ แนวใด
จั่งว่า สิพิจารณาสิเฮ็ดได้บาดนะ
นี่ครับพี่น้องครับ กล้อง มันเป็นแข้วครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นแข้วมาข้างหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ กล้องนี่บ่อยากชัดเนาะ บางเทื่อนี่มันก็เลยมากินตัวนี้ครับ
มันต้องเฮ็ดให้มันคว้าน
นี่ครับ อันนี้ฮูข้างนี้ฮูใหญ่นะครับ ข้างนี้เป็นปกตินะครับ บัดนี้ก็เลยสิพิจารณานะครับว่าสิเอาเป็นน็อตบ่ครับใส่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมลองคิดหาวิธีก่อนครับพี่น้องครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผมใช้วิธีเอาน็อตนะครับ เอาน็อตมาใส่แทนสลักนะครับ อันนี้มันสิเป็นข้อต่อของโซ่ข้อลำเลียงครับพี่น้องครับ ผมเอามาบากเอาแนวนี้นะครับ นี่ครับ เอามาบากเอานะครับ ให้มันลงเข้าล็อกพอดีนะครับ มันจั่งสิบ่กระดิกไปไสนะครับ ข้างนี้ก็หมุนน็อตยึดเอาไว้เลยนะครับ บ่แน่ใจว่าสิใช้ได้ส่ำใดนะครับ แต่ว่าก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนครับ มีเงินจั่งค่อยเปลี่ยนตัวนี้มันครับ นะครับพี่น้อง ครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราสิมาลองทดสอบกันครับพี่น้อง ตัวนี้ก็บ่เปิดครับ ใช้ได้เลยครับพี่น้อง เบาครับ ก็เรียบร้อยไปอีกอันหนึ่งครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนครับ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ คลิปนี้สวัสดีครับ